แนะนำตัวหน่อยชื่ออะไร
สวัสดีค่ะ ชื่อน้ำเพชรลินคอลลินนะคะ ชื่อเล่นชื่อน้อง ILENE ค่ะ
อายุวันเดือนปีเกิด
เอ่ออายุ สิบสี่ ปีค่ะ เกิดวันที่ ยี่สิบ มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ค่ะ
ตอนนี้เรียนอยู่ที่ไหน
ตอนนี้เรียนอยู่ที่ The La British School ดี บี เอส ค่ะ
เป็นคนจังหวัดไหน
หนูเป็นคนจังหวัดนนทบุรีค่ะ
นิสัยเราเป็นยังไงบ้าง
หนูเป็นคนยิ้มตลอดค่ะ เฮฮาปาร์ตี้ แล้วก็หัวเราะตลอดเวลาเลยค่ะ
สิ่งที่คนชอบเข้าใจผิดเกี่ยวกับเรา
พอเวลาหนูหน้านิ่งทุกคนเขาจะคิดว่าหนูเป็นแบบเด็กเรียบร้อยเด็กเรียนหรือว่าแบบหยิ่งอะไรอย่างนี้แต่ความจริงแล้วไม่ใช่เลยค่ะตรงกันข้ามกันทุกอย่างเลยค่ะ
งานอดิเรก
หนูชอบเต้นร้องเพลงเล่นกีตาร์อะไรอย่างนี้เลย
ผลงานที่ผ่านมา
หนูมีเล่นเรื่องคู่เวรค่ะตอนนี้กำลังถ่ายทำเรื่อง Startup ค่ะเอ่อของเวอร์ชันไทยแล้วก็หนูมีเล่นเรื่องภาพยนตร์หลายๆเรื่องแล้วก็เจเล่หรือว่า เค เอฟ ซี อะไรแบบนี้ค่ะ
เริ่มร้องเต้นตอนอายุเท่าไหร่
หนูเริ่มมาเต้นจริงจังเมื่อประมาณปีครึ่งนี่เองค่ะส่วนร้องหนูไม่เคยเรียนร้องมาก่อนค่ะเคยเรียนร้องแค่ที่นี่ที่เดียวค่ะ
อาชีพในฝัน
หนูอยากเป็นอยากเป็นหมออยากเป็นไอดอลแล้วก็อยากเป็นนักแสดงค่ะ
ไอดอลที่ชอบ
หนูชอบเจนนี่ from Blackpink นะคะแล้วก็เอ่อและยูจินจาก ไอ จี ค่ะ
หนังที่ชอบดู
ตอนนี้หนูชอบดูเรื่อง While You Sleeping ของเอ่อเกาหลีอะค่ะ
อาหารที่ชอบ
หนูชอบกินทุกอย่างเลยแต่ว่าถ้าชอบจริงๆก็มีลาซานญ่าแบบ all time favorite ค่ะ
พูดได้กี่ภาษา
หนูสามารถพูดได้หมดสามภาษาซึ่ง fluent ในภาษาไทยกับภาษาอังกฤษค่ะแต่ว่าภาษาจีนยังนิดนึงค่ะ
คำพูดติดปากของเรา
วะหรือแบบฮะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อวัยวะที่ชอบที่สุดในตัวเอง
หนูชอบตาหนูค่ะ
เวลาว่างชอบทำอะไร
หนูชอบฟังเพลงแล้วก็ดูซีรีส์ค่ะ
สิ่งที่กลัว
หนูกลัวพวกแมลงทุกชนิดเลยค่ะแต่ว่าไม่แบบนับยุงอะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่หนูกลัวมากๆเลยค่ะแล้วก็ผึ้งก็ด้วยค่ะ
มุมประจำเวลาถ่ายรูป
หนูจะชอบถ่ายแบบมุมนี้ไม่ก็มุมด้านข้างค่ะเพื่อให้เห็นจมูกหนูค่ะ
บอกความเป็นตัวเองมาหนึ่งประโยค
Eileen with the best suckers.